นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ นั่งยังไงคะ เนี่ย น้องที นาทีนั่งยังไงครับ ตะวันนั่งยังไงครับ อาหันหน้ามาค่ะ ปาวานหันหน้ามาดีๆชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันตายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลอยไต่บนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ เอามือวางไว้ที่หัว ช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ
คุณครูหิวน้ำ
น่ารักหรือยังคะ
น่ารัก
น้องทีมไม่เล่นน้ำลายค่ะ เด็กๆพร้อมจะทำกิจกรรมเคลื่อนไหวหรือยัง พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อ้าวพร้อมแล้วเด็กๆลุกขึ้นค่ะ ถ้าคุณครูเคาะแบบนี้ให้เด็กๆทำยังไง 9 1 9 ใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูเคาะแบบนี้ล่ะ วิ่ง แต่ถ้าคุณครูเคาะแบบนี้ให้เด็กๆหยุด แล้วคุณครูจะบอกให้เด็กๆทำท่าทางตามที่คุณครูบอกนะคะ
วิ่ง
ทำท่าผีเสื้อทำท่าผีเสื้อ ทำท่าผีเสื้อสิ หยุด หยุดหรือยัง
หยุดแล้ว
นิ่งหรือยัง
ทำไมตาสปอยเป็นอย่างนี้
ต่อไป ต่อไปทำท่านกนะ
เอา
หยุดหรือยัง หยุดหรือยัง ต่อไปเด็กๆทำท่าแมวนะ แมวทำยังไงแมว แมว หยุดหรือยัง
มันไม่หยุดเอาอีก
ต่อไปทำท่าสุนัข ทำท่าหมานะ หมามันทำยังไง ต่อไปทำท่าหมาทำท่ายังไง ทำท่าสุนัขอ่ะ สุนัขมันทำยังไง
สาม
ต่อไปทำท่าช้างนะ ช้างมันทำยังไงคะ ช้างมันทำยังไง เสร็จแล้วเด็กๆ ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น เอาแขนกางแขนออก แล้วนั่งลง นอนลงไป นอนกางแขนลงไป นอนกางแขนลงไปค่ะ นอนกางแขนลงไป
ดูด้วยมีแผล
นอนกางแขนลงไปหาพื้นที่ของตัวเอง น้องพิมพ์นอนลงไปค่ะ
โอ้ ย
น้องพิมพ์ น้องสปอยหาพื้นที่ของตัวเองไม่ให้ชนเพื่อนค่ะ นอนลงไป แพรวานอนลง ปาวานนอนลง ไม่เป็นไรค่ะ หนูก็อย่าให้มันชนเพื่อน หนูก็ขยับไปตรงที่มันว่าง ตรงไหนว่าง หาตรงที่ว่างสำหรับตัวเอง นาที
ลูกผี
นอนลงไป หลับตา นอนลงไปหลับตา
นอนลงค่ะ
หลับตา หลับตา เดิน หลับตาน้องพิมพ์นอนลงไปค่ะ
นอนลง เต็มมือ
น้องพิมพ์น้องพลอยนอนลงไปค่ะ หลับตาแพรวานอนลงค่ะ
หนูทำฝุ่นเหมือน
แพรวานอนลงค่ะ หายเหนื่อยแล้ว ลุกขึ้นนั่งค่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งค่ะ หายเหนื่อยแล้วลุกขึ้นนั่งค่ะ ลุกขึ้นนั่งที่ใครที่มันค่ะ พื้นที่ของตัวเองอยู่ไหน น้องพลอย ลุกขึ้นนั่งค่ะ ไม่ให้ดื่มค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาก็ถึงเวลาดื่มเอง ลุกขึ้นนั่งค่ะ นั่งตัวตรง นั่งเสร็จแล้วใช่ไหม นั่งตัวตรงตรง นั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ
ลงแล้ว
เอางวงวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่า รักจริงๆ จุจูอย่าทำเสียงดัง พึงระวังคนอื่นหนวกหู เด็กๆต้องเกรงใจครู เด็กๆต้องเกรงใจครู คุณหนูหนูอย่าทำเสียงดัง คุณหนูหนูอย่าทำเสียงดัง เอามือวางไว้ที่ตักค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ เด็กๆเห็นไหม
ได้เห็นแล้ว
เห็นภาพอะไรนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้คือเราจะมาเรียนเรื่อง
น ม
น
โอ้
ม โรงเรียนแสนอร่อยของเรา เรื่องอะไรนะ แสดงว่าเราจะมาเรียนเรื่อง
คุณครูเมื่อกี้หนูเอานมมาทำเป็นอย่างนี้เลย
อาหาร อาหารที่ทำจากนม แต่วันนี้เราจะมา อันนี้คือวุ้น นมโรงเรียน
โรงเรียน
มีส่วนผสมดังนี้คือ 1 นมโรงเรียน
โรงเรียน
2 ผงวุ้น
สองผงวุ้น
3 น้ำตาล
สามน้ำตาล
4 เกลือ
สี่เกลือ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใส่ก็คือถ้วยพลาสติก
ด้วยพลาสติก
ใช่ค่ะ เด็กๆเคยเห็นเมนูไหนบ้าง อันนี้คือไอศครีมที่ทำจากนม
จากนม
ที่ทำจากนมโรงเรียน วัตถุดิบ อันแรกก็คือนมโรงเรียน
เรียน
แป้งข้าวโพ
คุณครูหนูเอาไปใส่ตู้เย็นแล้วหนูเอามาบีบเป็นแบบนี้เลย
ด เกลือ น้ำตาล นมข้นหวาน
น้ำตาล
แล้วก็วิปปิ้งครีมที่เป็นแบบผง แต่วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารก็คือวุ้นนมโรงเรียนที่คุณครูเตรียมมาให้เด็กๆก็คือก็มี เรามาดูกัน
ก็มี อันนี้
เนย มีเกลือ
เกลือ
มีน้ำตาล
น้ำตาล
แล้วก็มี ผงวุ้น
ผงวุ้น
แล้วก็มีปีโป้
ปีโป้
มีปีโป้ มีเยลลี่เขาเรียกว่าเยลลี่ปีโป้
อร่อยมากอร่อยด้วยไหม
นี่แล้วก็มี
โน
นมโรงเรียน
เรียน
เอาไว้สำหรับทำเมนูวันนี้
เมื่อกี้ แต่ป้าเมื่อกี้ของพี่โปชมเฮียลงเฉย
ใช่
คงมีอะไรอีก
เด็กๆเคยกินไหมวุ้น
เฮ้ยกินแบบนี้เลย
เหรอ
แม่ทำให้หนูกินอร่อยแม่
อร่อยไหมคะ อร่อย
มันเขียนหนูต้ม มันต้มนุ่มมาจากบ้านนุ่มเย็นกินน้ำพี่
แสดงว่าวันนี้เราจะมาทำกันอีกรอบใช่ไหม
จะเอาตอนนี้
อ๋อ
จะเอาตอนนี้
นั่งก่อนนั่งก่อน แสดงว่าวันนี้เราก็จะมาพากันทำนม
ไม่จะ
ทำวุ้น
ตะวันจะเอาตอน
นมโรงเรียนใช่ไหมคะ
อาทิตย์ตะวันหัวตะวันให้ตะ
อยากทำไหม สามคำ
อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวคอยเรา
มากินอันนี้
ทีวีไม่เกี่ยว
มากินอันนี้กับตะวัน อันนี้จะไปเคยเอา
เคยกินก็นั่งลงก่อนเดี๋ยวคุณครูพาทำ ไปเราจะมาท่องคำคล้องจองกันก่อน ไม่เป็นไรค่ะเชิญนั่งค่ะ พูดตาท่องตามคุณครูนะคะคำคล้องจอง
ทางห้องจอง
วุ้นนม
บุญนม
สูตรหรรษา
สุนัขษา
วุ้นนมโรงเรียน
บุญนมโรงเรียน
สีสันสดใส
สีสันสดใส
เนื้อหนึบนุ่ม
เนื้อหนุกนุ่ม
กินได้ง่าย
กินได้ง่ายง่าย
ๆของดี
ของดี
จากนมเด็ก
จากนมเด็ก
เด็กทุกคนรัก
คนรักคนรัก
เติมพลัง
เติมพลัง
ชื่นใจได้ทุกคำ
พูดใจได้ทุกคำ
อีกรอบหนึ่งนะคะคำคล้องจอง
การขอจอง
วุ้นนมสูตรหรรษา
เรื่องนมคุณน้ำตา
วุ้นนมโรงเรียน
คุณนมโรงเรียน
สีสันสดใส
สีสันสดใส
เนื้อหนึบนุ่ม
เนื้อหนุกนุ่ม
กินได้ง่าย
กินได้ง่ายง่าย
ๆของดีจากนม
ของดีจากนม
เด็กทุกคนรัก
เด็กทุกคนรัก
เติมพลังชื่นใจ
เติมพลังชื่นใจ
ได้ทุกคำ
ได้ทุกคำ
จากคำคล้องจองเมื่อกี้เราท่องเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับอะไรนะ
กับนม
กับนมอะไร
นมโรงเรียน
เก่งมากสปอยเก่งมากอะเกี่ยวกับอะไรอีกนะเมนูอะไรนะ
เมนูนักศึกษาให้นมแข็งแรงเอาไปใส่ตรงนี้
วุ้นนมโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยสปอยเก่งมากไอด้าก็เก่งมากเด็กๆเก่งมากเลย ไปเรามาดูคลิปวิดีโอกันก่อนที่เราจะไปทำอาหารเราต้องมาดูคลิปวิดีโอการทำเขาก่อน หันหน้ามาดูค่ะตั้งใจดูเดี๋ยวไม่รู้วิธีการทำนะจะทำไม่ได้นะ
โรงเรียนอาหารทหารตรงนี้
ดูซิว่าเขาทำยังไง
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่พิมพ์เหมือนเดิมนะคะ
ปลาวานเก็บค่ะ
วันนี้จะชวนมาทำวุ้นปีโป้นมโรงเรียนนั่นเองนะ เมนูนี้มีหลายคนคอมเมนต์ขอกันเข้ามานานแล้วอยากให้แม่พิมพ์ทำเดี๋ยววันนี้ชวนมาทำกินด้วยกันนะทำง่าย
ให้ตะวันกินด้วยนะสปาอันนั้น อันนั้นให้ตะวันกินด้วยนะ
ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ
ดูก่อนสิ ดูสิมันเขาทำยังไงนะ
เริ่มแรกเลยเรามาจัดเตรียมปีโป้ใส่ถาดหรือว่าใส่พิมพ์ก่อนนะ พิมพ์แม่มิ้วใช้ขนาด 2 ปอนด์นะคะ แล้วก็ปีโป้ใช้สักประมาณ 16-18 อันนะ วิธีการแกะก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไม้จิ้มลงไปจะได้นำออกมาได้ง่ายนะคะ จากนั้นก็จัดวางให้สวยงามได้ตามชอบเลยแม่มิ้วจะวางสลับสีแบบนี้ ใครจะใช้สีเดียวก็ได้นะคะ จะเหลือวงกลมตรงกลางแม่มิ้วก็สไลด์ปีโป้นะคะ มาวางอีกทีหนึ่งแบบนี้นะ จะไม่วางก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยต่อมาเรามาเตรียมตัวน้ำวุ้นกันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อ 300 ml ค่ะ ตามด้วยผงวุ้นแม่มิ้วใช้ของตราโทสะนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเราจะพักทิ้งไว้ 10 นาทีให้วุ้นอิ่มน้ำก่อนนะคะ
ทำไมไม่เห็นหน้าคุณ
หลังจากที่เราพักให้วุ้นอิ่มน้ำ 10 นาทีก็ให้คนเล็กน้อยแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็นำไปวางบนเตาแก๊สเปิดไฟได้เลย วันนี้เราจะใช้ไฟกลางไปทางอ่อนในการต้มตัววุ้นนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดเลยเพื่อไม่ให้วุ้นจับตัวกันไหม้ที่ก้นหม้อได้นะคะ เราจะคนจนเดือดค่ะ พอเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนจุ่มลงไปเพื่อตรวจดูว่าเม็ดวุ้นละลายดีแล้วหรือยังนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลทรายละลายแล้วก็เริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ดูซิเขาทำยังไงถ้าไม่เป็นนะมันจะไม่เป็นเลยค่ะ
พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็เดือดอีกครั้งแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าผงวุ้นละลายดีแล้วหรือยังนะ ให้ใช้ช้อนจุ่มลงไปแบบนี้ ถ้าไม่มีเม็ดวุ้นติดขึ้นมา แสดงว่าละลายดีแล้วก็ให้ใช้ไฟอ่อนนะ
หันหน้าดู
จากนั้นก็ใส่นมโรงเรียนลงไปได้เลย วันนี้แม่มิ้วใช้ 2 กล่องหรือว่า 400 ml สามารถที่จะใช้นมเปรี้ยวหรือว่านมชมพูยี่ห้ออื่นๆได้ตามชอบเลยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดี แล้วก็
เป็น
ปิดไฟลดลงได้เลยค่ะ
ย่าย่าย่า
แล้วก็เทใส่พิมพ์ปีโป้ที่เราเตรียมไว้ในตอนแรกได้เลยนะคะ แม่มิ้วจะใส่ตัวน้ำวุ้นไม่หมดนะ เพราะว่าจะทำ2 ปอนด์ 2 ก้อนนะ จะแบ่งเป็น วุ้นไปทำเป็น
ตะวันหันมาดูซิไม่งั้นไม่ได้กินกับเขานะ
พิมพ์วุ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ให้อุ่นๆ จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็น 1 ชั่วโมงให้เย็นๆก่อน แล้วก็ค่อยนำออกมาทานจะได้ชื่นใจนะ อันนี้ก็นำแช่ตู้เย็นที่ 1 ชั่วโมงให้เขาเย็นแล้วนะ ใช้มีดแซะขอบๆนิดนึงนะคะ
พี่จะกินข้าวสบายเหรอ
จากนั้นใช้ไม้จิ้มลงไปขอบๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้มีอากาศเข้าไปจะได้นำออกจากพิมพ์ได้ง่ายนั่นเองนะคะ
พ่ออยากกินบ้าง
นี่เลยนะคะวุ้นปีโป้นมโรงเรียนของเราในวันนี้เสร็จเรียบร้อย
แม่เคยกินตัวบ้า
หน้าตาสีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ ทำง่ายด้วยใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้น
นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงเก็บขาสวย เอามือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ อ้าวก่อนที่เราจะไปทำวุ้น เรามาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยกันก่อนฟังนะ
Jelly.
Jelly
Jelly.
Jelly พูดตาม Jelly
J.
J.
E.
E.
L.
L
L.
L.
Y.
Y.
Jelly.
Jelly
แปลว่าวุ้น เอาอีก เอาอีกรอบนึง
Jelly.
Jelly.
J.
Jelly. J.
E.
E.
L.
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 Y.
Y.
Jelly.
Jelly แปลว่าวุ้น เรียกเมื่อกี้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเราแปลว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรนะ อ่านว่าเยลลี่ แปลว่าวุ้น นั่งดีๆค่ะ น้องพลอยเอาขวดน้ำไปเก็บค่ะ Jelly J E L Y Jelly แปลว่าวุ้น นั่งตัวตรง เก็บขาสวย ต่อไปคุณครูจะพาทำแล้ว อ้าว นั่งตัวตรงตรง นั่งตัวตรงตรง ตรงหรือยังคะ เด็กๆ หันหน้ามาฝั่งนี้ก่อน หันหน้ามาหาคุณครูก่อน ต่อไปจะเป็นกิจกรรมศิลปะ คุณครูมีมาให้เด็กๆ ดู เด็กๆ หันหน้ามาดู กิจกรรมแรกจะทำดอกไม้ ประดิษฐ์ดอกไม้จากถุงนม โดยคุณครูจะมีเทปใส มีถุงนม แล้วก็ไม้ตะเขียบให้นะคะ กิจกรรมที่สองจะเป็นระบายสี พอเด็กๆ ระบายสีแล้ว พอเด็กๆ ระบายสีเสร็จแล้ว คุณครูจะเอามาติดใส่อันนี้ ให้มันเป็นโมบาย แล้วก็เอาไปติดที่หน้าต่าง กิจกรรมที่สาม คุณครูจะให้เด็กๆ เอากระดาษมาสานให้มันเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมคะ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
กิจกรรม
สานกระดาษ อ้าว นั่งดีๆ ค่ะ
โอ้ย เฮียเบิดแล้วนะ
ทั้งหมดแถวตรง กิจกรรมต่อไป เงียบ กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง โดยมีชื่อเกมว่า ลำเลียงถุงนมลงตะกร้า โดยมีอุปกรณ์ดังนี้คือ 1 ตะกร้า 2 ถุงนม 3 ผ้า โดยให้เด็กๆจับคู่กันเป็นสอง
ตัวคุณครูออกไป
จับคู่กันสองคน
ครูออยู่นู่น
ให้ลำเลียงถุงนมมาลงตะกร้าตรงนี้อ่ะ น้องพลอยมานี่น้องพลอย ขอมาสาธิตกับคุณครูหน่อยค่ะ น้องพลอยจับผ้าฝั่งนั้น ครูจะเอานมฝั่งวางไว้ฝั่งนี้นะคะ เดินมา เดินเดินเดิน
ทำอะไรวะ
แล้วก็เดินแล้วก็เอามาใส่ ลงตะกร้าแบบนี้เด็กๆเข้าใจไหมคะ
ใจค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องพลอยขอบคุณค่ะเชิญด้านค่ะ คู่แรกจะเป็นใครคะ นาทีกับน้องพิมพ์มาค่ะ มาค่ะ เดินออกมาตรงนี้ จับผ้าไว้คนละข้าง น้องพิมพ์ นาทีจับฝั่งนี้ จับให้แน่นๆเดินค่ะ นี้ ได้ทำอะไรนะ ได้ออกกำลังกาย ได้ทำอะไรอีก กิจกรรมที่สอง ดูวิธีการทำวุ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ทำวุ้นใช่ไหมคะ
แม่ต่อแม่
แล้วก็ทำอะไรอีก ได้ทำวุ้นแล้วได้ทำอะไรอีก เมื่อกี้เราทำอะไรไปคะ เมื่อกี้เราทำอะไรไปคะเมื่อกี้ ได้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง สนุกไหมคะวันนี้ คะ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง จะพาไปทานข้าวแล้ว อ่ะ เด็กๆ ลุกขึ้นค่ะ